แมพ obby นั่นเองเป็น Rita Kitcat Obby นะคะทุกคนเป็นแมพ obby ประจำช่องนะ น้องบอง ทุกคนจำได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ริต้าเพิ่งเห็นนกของพี่ริต้าชื่ออะไรระหว่างดอลลี่กับลิซ่าติ๊กต็อกติ๊กต็อกติ๊กต็อกนะทุกคนเข้ามาเล่นได้นะอ้าว แน่พี่ริต้าอดเป็นโนหนึ่งเลยอะฮึบฮึบเออเออเออ มันไม่นิ่งอะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Rita Kitcat แล้ววันนี้นะคะ เรากลับมาแล้วกับเกม Roblox นั่นเอง ซึ่ง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Rita Kitcat Obby นะคะทุกคน ใช่แล้วค่ะอันเนี้ยคือ map ที่น้องๆ เอฟ ซี นะคะ สร้างให้พี่ริต้านั่นเองนะคะ ก็คือแบบพี่ริต้าได้มีเป็น map obby ประจำช่องแล้วนะทุกคนหลังจากที่มีน้องๆอย่างเงี้ยอย่างน้องโทมัสอะไรอย่างเงี้ยนะคะสร้างเอ่อเป็น map หอคอยริต้าคิทแคทให้พี่ริต้าใช่ไหมแต่ครั้งนี้นะคะ กลับมาพร้อม map obby นั่นเองเป็นริต้าคิทแคท obby นะคะทุกคนเป็น map obby ประจำช่องนะ ใครที่อยากเข้ามาเล่นนะคะ ก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะคะ โดยกดลิงก์ใต้คลิปเข้าไปนั่นเองค่ะทุกคนก็จะมาเจอแบบนี้นะคะทุกคนซึ่งแบบนี้นะคะ เอฟ ซี พี่ริต้าเป็นคนสร้างชื่อว่าน้องไมไมนะคะทุกคนเป็น เอฟ ซี ตัวยงเลยทุกคนน่าจะแบบเคยได้ยินบ้างนะคะน้องไมไมเขาน้องไมไมโตแล้วนะคะ จริงๆน้องไมไมมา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 น้องไมไมอยู่มสามแล้วด้วยนะคะ ก็น่ารักมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราไปชมกันตอนแบบนี้นะคะเล่นได้ สามสิบ คนนะ แล้วตอนนี้ก็เป็นแบบ เอฟ ซี แตกรังทั้ง สามสิบ คนที่แบบยืนเรียงหน้ากระดานแบบนี้เลยนะ ก็แบบน่ารักมากๆเลยนี่ นี่ไงน้องไม้ไม้นี่อยู่ริมสุดตรงนี้นี่นี่นี่คือน้องไม้ไม้เจ้าของเจ้าของแมปนะคะ และนั่นก็คือตัวพี่ริต้าแต่ว่าพี่ริต้าไม่ได้เอาตัวตัวเองมาเล่นน่ะคือแบบวันนี้พี่ริต้าเอ่อใส่ผมอันนี้มานะคะ แต่ก็ได้เหมือนกัน อันนั้นก็คือตัวพี่ริต้าเหมือนกันนะทุกคน นี่ทางด้านขวามือ น้องบอง ทุกคนจำได้ไหมใครที่ติดตามพี่ริต้ามาจาก TikTok นะคะ ก็จะรู้ว่าแบบพี่ริต้าแบบ น้องบองอะใช่ไหมรู้ทุกคนรู้ใช่ไหมทุกคนว่าแบบพี่ริต้าเกิดมาจากน้องบองนะคะ ว่าแบบว่าแบบเอาน้องบองมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย Happy Birthday to you หรือว่าโกโก้ว่าอะไรอย่างเงี้ยผูเป็นสิบล้านวิวเลยทุกคนไม่อยากจะโม้นะทุกคนแต่น้องบองนี่คือตัวหากินของพี่ริต้ามากใน TikTok นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาสำรวจ map คร่าวๆกันก่อนนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้คืออะไรเอ่ยอันนี้คือแท่น donate นะคะ น้องๆสามารถ donate ให้น้องไม้ไม้ได้ map นี้ไม่ใช่พี่ริต้าสร้างนะคะ ทุกคน ทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะคะ อันนี้ไม่ใช่ map ที่พี่ริต้าสร้าง เป็น map ที่ เอฟ ซี พี่ริต้าสร้างให้ นี่นะคะ คือตัวของน้องไม้ไม้นั่นเอง เป็นอนุสรณ์สถานนะคะ หรือตัวจริงก็ไม่รู้เนี่ย อ๋อ อันนี้คือตัวจริง พี่ริต้าคิดว่าอนุสรณ์สถานซะอีก อ๋อ อันนี้ก็เป็นอนุสรณ์สถานนะคะ ทุกคนสำหรับคนที่ donate ให้เยอะๆอะไรอย่างนี้นะคะ อ๋อ นี่ไงผู้สร้างไม้ไม้นั่นเอง แล้วตรงนี้นะคะก็เป็น fan art นะคะ ซึ่งน้อง อืม น้องใน ไอ จี น้องชื่อเพคิทแคทน้องปายหรือเปล่าน้องน่าจะชื่อปายนะคะนั่นแหละค่ะน้องปายคิทแคทเป็นคนวาดให้นะคะเนี่ยซึ่งแบบน่ารักมากทุกคนก็จะแบบเห็นบ่อยๆนะคะอย่างรูปนี้อย่างเงี้ยที่แบบพี่ริต้าเอามาทำเป็นหน้าปกบ่อยๆนะคะรูปนี้แล้วก็เนี่ยรูปนี้ก็น่ารักรูปนี้ก็น่ารักค่ะคือน่ารักทุกรูปเลยนะคะพี่ริต้าก็ต้องขออนุญาตน้องน้องปายด้วยนะคะโดยการที่เอา fan art พวกนี้มาใส่ใน map นะคะพี่ริต้าเป็นคนส่งให้น้องไม้ไม้นั่นเองก็ต้องขออนุญาตน้องๆด้วยนะคะซึ่งแบบน่ารักมาก fan art คือพี่ริต้าชอบมากเลยนะคะทั้งห้าอันทุกคนนะคะสามารถวาด fan art แล้วก็ส่งมาให้พี่ริต้าได้นะคะที่ ไอ จี ของพี่ริต้านั่นเองค่ะ rita underscore kitcat นะก็ วาดแล้วก็ส่งมาให้กันเยอะๆนะพี่ริต้า save ของน้องๆทุกคนล่าสุดแบบ ห้าร้อยรูปเลยมั้งทุกคนพี่ริต้า save หมดเลยนะคะโอเคเราไปเริ่มกระโดด obby กันเลยดีกว่าไหมทุกคนด้วยความที่พี่ริต้านะคะเป็นโนนหนึ่งแห่ง map obby นะทุกคนไม่มีใครสามารถเทียบเทียมพี่ริต้าได้ซึ่งพี่ริต้าก็แค่โม้นะทุกคนจริงๆพี่ริต้าก็ตกบ่อยอะทุกคนเหมือนคนปกตินะคะ อุ้ยตรงนี้ตรงนี้น่าจะเปลี่ยนชุดได้แต่ว่าพี่ริต้าไม่อยากเปลี่ยนชุดนะคะไหนๆลองเปลี่ยนชุดดูอ้าวเปลี่ยนชุดไม่ได้ <laughs> ไม่ไม่อะไรกันครับเนี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะโอเคเราไม่เป็นการไม่เสียเวลานะคะเราไปเริ่มกระโดด map Rita Kitcat Obby กันเลยดีกว่าค่ะไปไปค่ะเราเสียเวลามามากพอนะทุกคนเราพูดเยอะนะคะเจ็บคออันนี้คือ checkpoint ตั้งแต่แรกเลยโอเคดูซิว่า map จะสวยไหม map นะคะก็จะเน้นออกไปทางสีม่วงสีชมพูอะไรอย่างนี้เพราะว่าพี่ริต้าเป็นคนชอบสีม่วงนะคะ นอกจากนี้นะคะทุกคนสามารถเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ริต้าเพิ่งเห็นเฮ้ยตัวพี่ริต้าอ๋อที่เมื่อกี้พี่ริต้าไปใส่ชุดไงจริงๆมันก็ใส่ได้และหน้าพี่ริต้าก็คือเป็นอย่างนี้เลยพี่ริต้าขอกลับไปเป็นตัวตัวเหมือนเดิมได้ไหมพี่ริต้าขอ reset character ก่อน พี่ริต้าขอเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ตัวพี่ริต้ากลายเป็นอย่างนี้อ๋ออ๋อมามามาแล้วมาแล้วค่ะมาแล้วโอเคโอเคเราเริ่มไปเริ่มกระโดดกันนะคะทุกคน map ก็จะเน้นออกไปทางสีม่วงเพราะว่าพี่ริต้าชอบสีม่วงนั่นเองดูสิว่า map มันจะมีความยากความง่ายใดๆอุ๊ยไม่ไม่หรอกเมื่อกี้มีสปริงด้วย checkpoint มีตลอดทางนะคะทุกคนไม่ต้อง worry water ใดๆนะคะเอาเป็นว่าพี่ริต้าจะไม่ตกไม่ตายละกันแบบเนี้ยไหนๆก็เป็นเอ่อ obby ประจำช่องแล้วนะคะทุกคนมาอุดหนุนน้องไม้ไม้กันเยอะๆนะคะเข้ามาเล่นกันเยอะเด้ออันนี้บันไดหายหรือเปล่าอะ ไม่หายริต้าคิดว่าจะหายแต่ก็รีบเดินกันเข้าไปอันนี้นะคะเดินกันเป็นรถทัวร์เลยทุกคน เอาจริงแบบ เหมือนเป็นช่วงแรกๆค่ะที่พี่ริต้าเล่นเกม Roblox พี่ริต้าก็แบบเกิดมาจาก map obby เหมือนกันนะแบบตอนแรกๆนี่คือแสนวิวเลยพี่ริต้าทำไมพวก Easy Obby ทั้งหลายเนี่ยเอ่ออันนี้มีคำถามด้วยทุกคนเป็นคำถามด้วยความที่ map นี้เป็น map ประจำช่องของพี่ริต้าใช่ไหมก็จะมีคำถามนิดนึงนกของพี่ริต้าชื่ออะไรระหว่างดอลลี่กับลิซ่าติ๊กต็อกติ๊กต็อกติ๊กต็อกดอลลี่นั่นเองค่ะถูกต้องไปดอลลี่นะคะ ใครเป็นคนสร้าง map นี้นะคะระหว่างพี่ริต้ากับไมไมเฮ้ย มีคนมีคนเดินไปตรงพี่ริต้าด้วยแล้วตายเลยนะคะนี่ไมไมเป็นคนสร้างนั่นเองพี่ริต้า ชื่อแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่านอ่านไม่ออกพี่ริต้าชื่อจริงว่าอะไรระหว่างลาดิสากับสีริต้าโอ้โหนี่พี่ริต้าหรือว่าพี่ลิซ่ากันแน่เนี่ยแต่ว่าเดินเข้าไปในลาลิสาก็จะแบบ <laughs> เอาตามความจริงอะทุกคนสีริต้านะพี่ริต้าอายุเท่าไหร่ระหว่างยี่สิบปีกับสิบแปดปีอันนี้จะต้องเป็น เอฟ ซี ตัวยงพี่ริต้านะคะถึงจะรู้นะคะพี่ริต้าอายุสิบแปดปีนั่นเองแบบว่าทุกคนก็จะบอกว่าอุ้ยพี่ริต้าอายุสิบแปดหรอพี่ริต้าเหมือนอายุแบบสิบขวบสิบห้าขวบสิบสี่ขวบก็ขอบคุณมากนะคะถึงพี่ริต้าจะหน้าเด็กแต่ว่าขึ้นมหาลัยแล้วนะคะผู้ติดตามพี่ริต้าใน TikTok เท่าไหร่นะคะระหว่างแปดแสนกับเก้าแสนค่ะและแน่นอนว่าตอนเนี้ยเก้าแสนแล้วนะคะประมาณ เก้าแสนหก เก้าแสนเจ็ด แล้วนะคะก็กำลังจะขึ้นหนึ่งล้านแล้วนะคะคิดว่าหนึ่งล้านภายในปีนี้แน่นอนค่ะทุกคนเย่เราไปกันดีกว่า อันนี้คืออะไรต่อเนี่ยหลังจากที่เราไปคอแห้งกับตรงตอบคำถามมาเยอะนะคะแล้วก็มาแวะกระโดดกันต่อนี่พี่ริต้ายังไม่ตายเลยยังไม่โดนใดๆเลยเพราะบอกแล้วว่าพี่ริต้าเป็นโนหนึ่งแห่ง map obby นะคะทุกคนพี่ริต้าชอบความแบบ map สีม่วงอ่ะเพราะว่าพี่ริต้าเป็นคนชอบสีม่วงนะทุกคนแต่แรกพี่ริต้าก็ไม่รู้หรอกตัวเองชอบสีม่วงแต่ว่าจริงๆเราก็ชอบสีม่วงก็เลยรู้ว่าตัวเองชอบสีม่วงนี่ไงอุ้ยนั่นไงเส้นชัยอยู่ข้างหน้า map สั้นนะคะทุกคนเข้ามาเล่นได้นะอ้าว แหมพี่ริต้าอดเป็นโนหนึ่งเลยอะแต่ดีที่ checkpoint มันเช็คให้นะคะบาง map นี่ checkpoint นี่ใจเกเรกับเรานะคะแต่ว่า map นี้ไม่ใจเกเรกับเราเด้อ นี่อุ้ยอุ้ยปีกน้องสวยจังเลยน้องเออน้องชื่ออะไรนะน้องปีกคนนั้นอะ คุ้นๆมากเลยปีกน้องเด่นจนทำให้พี่ริต้าต้องจำได้อุ้ยมีตัวพี่ริต้าด้วยเอ้ยนี่ไง ตอนแรกพี่ริต้าคิดว่าจะไม่มีตัวพี่ริต้านี่ไงตัวพี่ริต้าเอา <laughs> น่าน่าน้องแป๊บนึงแล้วหัวน้องใส่อะไรน้องบัตเตอร์ใส่น้องน้องบัตเตอร์น่าจะหิวนะมีเป็นเหมือนจาน breakfast อยู่บนหัวนะคะนี่มีตัวพี่ริต้าด้วยพี่ริต้าใส่เป็นเอ่อเป็นผมเปียสองข้างกับหูฟังแล้วก็ใส่หมวกอะไรอย่างนี้นะคะเหมือนกันเลยเห็นไหมน่ารัก น่ารักมากพี่ริต้าเล่นสองตัวนะคะเรียกว่า เอ่อ ไอดีเดิมเนี่ยค่ะแค่เปลี่ยนแค่เปลี่ยนเสื้อผ้าเฉยเพราะว่า ก็ก็เสื้อผ้าก็แต่งอย่างเงี้ยทุกคนแต่ว่าจะเปลี่ยนทรงผมนะคะจะมีเออเป็นมัดแกละสองข้างอย่างนี้นะคะแล้วก็มีเป็นทรงนี้นั่นเองแล้วใครหมุนตัวพี่ริต้าเป็นอย่างเงี้ยน้องไม้ไม้แกล้งพี่ริต้าแน่เลยไม้ไม้ใจเกเรเฮ้ยแล้วตอนนี้ตัวพี่ริต้าก็หมุนอย่างนี้แล้วอ่ะอะไรกันครับเนี่ย พี่ริต้าว่าไม่ใช่ไม้ไม้โทมัสแน่เลยโทมัสต้องต้องเป็นคนผู้สมรู้ร่วมคิดแน่ๆเลยทุกคนดูดิแล้วพี่ริต้าจะขึ้นได้ยังไง ดูโทมัสตอนนี้โทมัสนิ่งไปแล้วนะคะเพราะว่าโทมัสจะไปช่วยพี่ริต้าใช่ไหมเฮ้ยขึ้นไม่ได้ เฮ้ยทุกคนอย่าแกล้งพี่ริต้าขึ้นไม่ได้เนี่ยขึ้นได้แล้วเพราะโทมัสไปปลดให้นะคะทุกคน แหมขี้แกล้งเลยดีจริงๆโห ทุกคนข้างหน้าได้มาเลยทุกคนเห็นเห็นสภาพแต่ละคนมาอ่ะน้องๆไปก่อนเลย ขอดูสภาพแต่ละคนนะคะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะคะอย่างกาเอ่อชิงช้าเลยนะคะทุกคนโอ้ขอร้องสภาพแต่ละคนนี่พี่ริต้าจะไปจะไปยังไงเนี่ยตรงเนี้ย ขอร้องนะคะเราจะไปยังไงดีทุกคนอันนั้นเราไปเร็วๆแล้วกัน พร้อมยังให้น้องๆเขาไปกันก่อน ฮึบฮึบเออเออเออ มันไม่นิ่งอ่ะ มันไม่นิ่งอ่ะทุกคน มันไม่นิ่ง เออ แบบอะไรเนี่ย อ๋อ ข้างบนมันนิ่งค่ะ เราต้องกระโดดข้างบนเนี่ย checkpoint แล้ว อันนี้คือลูกบอลสีม่วงนะคะ น้องก็พยายามหาแกนเชื่อมโยงนะคะ ใส่ตัวสีม่วงมา อุ้ยน้องมิ้นทำไมแก้ผ้าอย่างเงี้ยลูก อ๋อ น้องไม่ได้แก้ผ้า น้องใส่เสื้อใช่ไหม ใช่ น้องใส่เสื้อ <laughs> แต่เสื้อน้องมันเหมือนไม่ได้ใส่ไง เสื้อน้องมันกลืนกับสีผิวไปหน่อยนะคะ เพราะว่าผิวน้องก็ขาว ไอด้าเป็นเจ้าถิ่นเหรอลูก อ้าว โนหนึ่ง โนหนึ่งจริงๆ จริงๆเราก็เดินแบบเป็นผู้เป็นคนเหมือนเหมือนคนอื่นได้นะคะ แต่เราไม่ทำ เพราะว่าเราเป็นโนหนึ่งนะคะทุกคน นี่นี่นี่ใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว อุ้ยตรงนี้สวยจัง โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออแป๊บหนึ่งอันนี้คือสไลด์หนอน สไลเดอร์ สไลด์ลื่นใดๆ ไป ตรงนั้นคือเส้นชัยของเรา แล้วก็เราจะไปถึงเส้นชัยแล้ว แล้วก็แค่กระโดดไปนิดหน่อยริต้าลุ้นจังเลยว่า นี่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  นี่อันนี้คือต้นสุดท้ายเฮ้ยทุกคนโต๊ะแคชคิวอุ้ยโต๊ะเหมือนพี่ริต้าเลย อันนี้คือโต๊ะในฝันมากว่าแบบพี่ริต้าจะมีโต๊ะอย่างนี้ แบบ แบบมีโต๊ะอย่างเงี้ยอ้าวทำไมมาตรงนี้ น้อง น้องแกล้งพี่ริต้า เออพี่ริต้าต้องขึ้นไปใหม่เลย แล้วโทมัสก็ขึ้นไปใหม่ ประมาณว่าโทมัสอยากจะถึงก่อนพี่ริต้าเอง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวน้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นไปอีกปะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปอีกได้นะ ทุกคนแกล้งพี่ริต้าทำให้พี่ริต้าต้องมาอยู่ตรงนี้ไอ้ กำแพงเมืองจีนร่วง ตรงนี้ทุกคน เอ้ย น่ารักค่ะทุกคน มันเหมือนแบบเฮ้ยพี่ริต้าอยากจะมาถ่ายแบบตรงนี้เลยอะเป็นแบบหน้าปก หน้าปก YouTube เลยตรงเนี้ย เพราะว่าเก้าอี้ก็คือมีความเหมือนกับเก้าอี้ของพี่ริต้ามากๆ น้องๆเก็บรายละเอียดดีมาก มีเมาส์ใดๆนะคะ อุ้ยน่ารัก แล้วตรงนี้ก็คือเป็น fan art นะคะ กรุบกริบ ของใครก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> พี่ริต้าจำน้องไม่ได้ พี่ริต้าขอโทษนะคะ พี่ริต้าก็ save save มานะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งกรุบกริบด้วย สองที่นั่ง อันนี้ก็เป็น fan art เหมือนกันค่ะ พี่ริต้าเคยใช้รู้สึกว่าจะเป็นหน้าปกสอนกดติดตามปะสอนกดติดตามแล้วก็กดจอยพี่ริต้ามา น่าจะใช่ อันนี้น่าจะเป็นหน้าปก ยูวิน ตรงนี้มีโซฟาน่ารักน่ารักด้วย นั่งได้นะคะ นั่งได้ แล้วทำไมนั่งจะต้องทำท่านี้ด้วย อ๋อ ตรงนี้มีสปริงด้วย ซึ่งเอามาทำไมก็ไม่รู้นะคะ เพราะมันอยู่ตรงจุดสิ้นสุดแล้วนะ เอ้ยริต้าคิทแคทน่ารักจังเลยอ่ะ อุ้ยพี่ริต้าชอบหมวกไหมพรมอย่างนี้มากเลยทุกคน อุ้ย มีโลโก้ YouTube ด้วยริต้าแป๊บนึง YouTube ริต้าคิทแคทไม่ใช่ YouTube ริต้านะจ๊ะคิทแคท น้อง น้องน้องน้อง อันเนี้ยน้องจะต้องใส่ใส่โลโก้เป็น ไอ จี กับ TikTok ไอ จี กับ TikTok ริต้า underscore คิทแคทนะคะ แต่ว่า YouTube เนี่ยริต้าคิทแคทเฉยๆ ไม่มี underscore นะคะ แล้วไปยืนอะไรบนหัวพี่ริต้าเนี่ยมินนี่ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันตรงไหนดีตรง ปิดคลิป นี่นี่นี่ตรงนี้ดีกว่า มันจะได้ดูเสมือนสมจริง นี่นี่นี่ โอเค ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับแบบที่ชื่อว่า Rita Kitcat Obby นะคะ ก็คือ แมป Obby ของช่อง Rita Kitcat นั่นเอง ซึ่ง เอฟ ซี พี่ริต้าเป็นคนสร้างให้นะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ แล้วก็กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง กิ๊งกิ๊งเป็นกำลังใจให้พี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะ เดี๋ยวพี่ริต้าไปอยู่ตรงอื่นดีกว่า เพราะว่าน้องๆเขาป่วนกันมากเลยค่ะ อ่ะ อยู่ตรงนี้กัน อ่ะ จะได้ เห็นกันหลายๆคน ฝาก ไอ จี ด้วยนะคะ rita underscore kitcat แล้วก็ TikTok rita underscore kitcat นะไว้ติดตามข่าวสารนะคะว่าพี่ริต้าเล่นกี่โมงทาง story ไอ จี จะได้เข้ามาเล่นพร้อมกันแบบนี้นะคะ ใครที่อยากให้พี่ริต้านะคะ เข้ามาเล่น map อะไรใน Roblox ก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ที่ด้านล่างได้เหมือนกันนะ โอเคค่ะ งั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย